ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายและบรรดาลูกหลานที่รักเมื่อวันก่อนนี้ล้มปูพุ่งมากเกินไปเรื่องราวก็เลยไม่ได้กันเรื่องมโหสถวันนี้ก็เห็นจะไม่รบกวนแล้วแต่ว่าล้มปูเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่ควรจะพูดเพราะว่าต่อไปชาติเป็นเรื่องของลูกหลานี่ต้องรักษาเอาไว้ ก็จำเป็นจะต้องดูตัวอย่างคนก่อนที่เขาดีมาวันนี้ก็มาพูดกันถึงตอนที่พระเจ้าจุนนีสมทททยกกองทัพไปล้อมกรุงมกิลามหานครพอย้อนต้นเส้นนิดหนึ่งไม่ได้เชื่อมกันคื่ว่าเมื่อพระเจ้าจุนนีสมทั์เรียกบรรดาราชาทั้งหลายลเ่านั้นก็ามาแล้วก็สั่งว่าพวกท่านจงไปกับข้าพเจ้า ไปจับพระเจ้าวิเทหราชมาตัดที่สะแล้วสับให้มันเป็นท่อนๆๆๆในฐานะที่มันพนงองอาจสั่งทหารเขงมันมารังควานทำข่าวทำความรังคาให้กเราเพราะว่าพวกเรากำลังจะมีความสุขมันแกล้งเราอย่างนี้แต่ความจริงฉันคิดแล้วนะว่าไอ้เมืองนี้เนี่ยฉันจะไม่ทํา แต่ในเมื่อมันทำลายหัวใจกันแบบนี้ฉันจะต้องทำแล้วจึงได้สั่งให้กองทัพจีนเราคือกองทัพมา้ากองทัพรถกองทัพช้างกองทัพราบมีจำนวนมากมายไปย่ำเหยียบต้องการจะย่ำเหยียบเมืองมิถิลามานครทวีนาดในคลิปต์าเดียวนี่ความจริงเวลานี้ประเทศเราก็คล้ายคลึงกัน กับกรุงมิถิลามาหานครแล้วก็ดูต่อไปว่ากรุงมิถิลานะฮะก็นครอเนี่ยนะเขาทำยังไงเขาจึงได้พ้นภัยได้ความจริงกองทัพตั้งร้อยสองประเทศคือเมืองขึ้นร้อยหนึ่งประเทศกับกองทัพใหญ่ของพระเจ้าจุนมีสมทัพอีกองทัพหนึ่งรวมกันร้อยสองประเทศจะทำงานประเทศเดียวไม่สำเร็จ เมืองประเทศไหนเขาป้องกันแบบไหนดูตัวอย่างเขานะแล้วดูลีลาเขาโมโหสดว่าเขาทำอย่างนักการเมืองของเราหรือเปล่านักการเมืองของเรานักการทหารของประเทศเราทำเหมือนเขาไหมถ้าทำได้อย่างเขาก็รับรองว่าประเทศของเราจะปลอดภัยถ้าทำไม่ได้อย่างเขาประเทศของเราก็จะเป็นแบบยูนะคะิคเมน ทีได้ขอลูกหลานที่รักมาฟังแล้วก็จำอย่าคิดว่าเป็นนิทานได้ประโยชน์อันนี้ไม่ใช่นิทานเป็นเรื่องประวัติศาสตร์ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าทรงผ่านมามันจะนานแสนานานก็ตามทีแต่ว่าเราใช้ยุทธวิธีตอนนี้เราก็ามีผลเหมือนกันทุกอย่างต้องขึ้นกับประวัติศาสตร์ถ้าเราจำประวัติศาสตร์ไม่ได้เราก็บริหารประเทศไม่ได้ ถ้าเราไม่ศึกษาประวัติศาสตร์เราก็หาความสุขไม่ได้เรื่องประวัติศาสตร์จะมีความสําคัญตอนไหนที่เราลบแพเขาเพื่งทําเพราะอะไรเราชนะเขาเพราะอะไรต้องจำว่าเขาทํากันมาแบบไหนจึงแพเขาทาแบบไหนชนะมีคนเขามากมายก,ก่ายกองคนเมืองมิถิลามานะครไม่ใช่หยิบมือเดียวจะสู้เขาได้ไม่ได้้องฟังกันไป เป็นนั้นว่าเมื่อพระเจ้าจุนนีพสมมทัตน์ยกทัพไปสาวนั้นเกวัดบรหิตก็ทูลทัตทานบอกยาไปไม่ได้น้เมืองนั้นเพราะว่ามโมโหสถปัญดิคนนี้มีปัญญามากถ้าขืนไปจะต้องย่ายยับกลับมาพระอง,งค์ไม่เชืยียถือว่าเรามียศใหญ่ที่เมาอำนาจเมาความเป็นใหญ่ไอตัวมาเมาแบบนี้ถ้ามีในประเทศไทยมอไรประเทศทางมันนั้น ถ้าใครมันเมาแบบนี้ลูกหลานจะยอมรับนับถือมันนะมันจะทาให้ชาติบันไรตัวเราก็จะต้องคนละรับความลาบากไปด้วยดูอย่างาเราอย่าทำาอยังโยนใต้ต้องหนีออกนอกประเทศไปอยู่ประเทศอื่นนละ้ไม่มีใครเขายอมรับับถือว่าเราเป็นญาติหรอกก็ถือว่าเป็นทาสที่อาศัยเมืองเขาไม่มีความสุข เป็นอันว่าเมื่อในเมื่อพระองค์ถือว่าเป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่เกวัตจะห้ามแปางเท่าไรก็ไม่ยอมฟังพอได้เวลาก็ยกทัพออกไปพร้อมดุตราชายร้อยเอดองเวลากองทัพไปจริงจรงร้อยสองกองทัพโอ้โหมันไม่สิ่น้อยเลยนะตั้งใจว่าจะทัพปีตีพร้อมพอมกันนะคนเมืองมุลิลามานะครโอ้แตกตายหมด สำหรับผู้ทาหารเขาที่มโหสถวางไว้ก็ส่งข่าวการเคลื่อนกระบวนทัพขาไม่เจ้าจุลน,นีพมรทัดมุ่งสูงมุ่งเข้าสู่กรุงมหิดลามหาคนครแจ้งไปให้มโหสถทราบล่วงหน้าก่อนมโหสถมโหสถเมื่อได้ดทราบข่าวว่ากองทัพของพระเจ้าจุลน,นีจะมาไม่ว่าจะมาถึงในวันนั้นวันนั้นเตรียมการคค่ายคะเน่ไม่ผิดคนมีปัญญาเนี่นย าการเดินทัพมันเดินเร็วไม่ได้ต้องเดินช้าคิดว่าระยะทางที่ขึ้นมาจากโน่นที่นี่ระยะทางไกลเท่าไหร่และกี่วันจะถึงฉะนั้นเราโหสดในในฐานะที่เป็นที่ปรึกษาของพระมหากษัตริย์ก็เตรียมการป้องกันอย่างเข้มแข็งดู่ทีดังว่าคนมากกับคนหยิบมือเดียวใครจะชนะลูกหลานฟังให้ดีนะจําไว้ด้ยนะ ฟังแล้วก็จำจำเราคิดคิดว่าถ้าเราโตขึ้นเราจะทำตนอย่างมโหสถแล้วก็จงอย่าทำตนอย่างข้าราชการและนักการเมืองเราเลวข้าราชการและนักการเมืองที่ดีมีมากกว่าเลวดูตัวอย่างคนที่คนดีดีคนไหนดีจำมาไว้ในใจว่าฉันจะต้องปฏิบัติตามแบบนี้ การสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วก็ใช้ได้เป็นหลักการเป็นหลักการปฏิบัติเมื่อใช้วิธีการให้มันเหมาะสมกับการสม,สมัยใช้ได้เป็นั้นว่ากองทัพของพระเจ้าจุนนีมาถึงกรุงมัชิลามานาครในตอนค่าเวลากลางคืนเขาต้องจุดคบเพลิงคบเพลิงไอ้คบเพลิงนีอย่างนี้ไม่ลำมา ลวงข้อลงไปข้อทายไว้อนมันใส่ข้างในแล้วก็ผ้าซีริุใส่ข้างนอกทำเป็นไส้ยาวไปทั้งคนถ้าตอนปลาก็จดถือแดงขามคนจํานวนนับล้านนี่ให้ครบเชิงก็แดงแสงสว่างอะไรมาถึงก็ล้อมพนครแล้วก็แม่ทัพก็จัดกองทัพวางทาง เอากองทัพช้างล้อมคองมดีขาแกรงมิจลิลามานะครมาชั้นหนึ่งเอากองทัพมาล้อมเป็นชั้นที่สองเอากองทัพรถล้อมเป็นชั้นที่สามม่เอากองทัพราบราบเข้าไปเป็นกองหน้าไปคิดตีจำแพงเมืองโอ้โหอย่างนี้ก็เจ็จตายแล้วมั้งโโหสด โอ้โหสดเยี่ยกลายไปโมโ,โหโหน่หรือไม่เน่ากันเนาะเอาฟังกันตอ่อไปเนาะเสียงกองทัพมันมากมากอกทืบกับกล้องเหมือนกับเป็นหนึ่งว่าแผ่นดินกรุงมิถิลามนากรจะจะลม้มจะถลม่มทลายลงโอ้โหจริงเลยคนมากแบบนี้แล้วเขามากันมากเขาเล่ยคนในเมืองกรุงมิถิลามเล็ก ขานายกองทัพที่มาเนี่ยล้อมทังสี่ทั้นไม่ใช่เรื่องเล็กลเลยถึงใหญ่มากทหารทุกคนก็มีความเพือเพิ่มเพศตาเดียวคนในเมือนี้ต้องตายหมดในเมื่อใจไม่คิดว่าจะชนะสิอย่างเดียวกำลังใจก็เพือเพิมต่อมาก็มามองโดยจานทั้งสี่เคสต้งเสนนกปุกซากามินและก็เทวิน เมื่อได้ยินเสียงโห่ร,ร้องคือกล้องโกลาหลแสงผะไปสว่างสวัยให้ทั่วเมืองจินนั้นโอ้โห,หน่าดูก็ไม่รู้ต้นสายปลาเหตุว่าม่เกิดขึ้นก็อะไรอันนแ้บันดิตแปลกจิ่งเข้าไปพ่อพระเจ้าวิเทียรัตรมกษัตริย์กราบคุณว่าขอเดชะเพียงอื้องก็ คือกล้องโกลแลาหนุนพรมารนั้นมีอะไรเกิดขึ้นข้าพระพุทธเจ้าไม่ทราบเหตุถึงคนที่พระองค์จะทรงพิจารณาให้ทราบเหตุพระเจ้าค่ะนั่นเะยงแล้วคนมีปัญญาเขาเก็บไว้เป็นที่ปรึกษามาสอนเขาได้เอาจริงเอาจังเข้าปัญญาหมดไม่มีปัญญานี่คล้ายๆกับที่ปรึกษาของพระมหากษัตริย์ในปัจจุบัน เวลาเข้าที่ขับขันยิ่จริงๆถ้าเหตุนารเกิดขึ้นอย่างนี้ไม่มีปัญญาจะกแก้ไขอย่างนี้มันก็ใช้ไม่ได้เหมือนกันนะเป็นอนว่าพระเจ้าวิเทียราตกินิรงเปิดพระแกรคือเปิดหน้าต่างดูก็ทราบว่าพระเจ้าจุนนีสมทัตยกกองทัพมาล้อมนะรรแล้วพระองค์ก็ตกแจไทยตกใจลัวเป็นอย่างยุ่ มองดูกองทัพมันเต็มทุ่งเต็มท่าหมดเป็นชั้นชั้นชั้นนับปริมาณไฟนับเป็นล้านล้านดวงโอ้เห็นท้าจะตรงไม่ทนไม่ไหวสู้ไม่ได้ตกใหญ่เธอยืนแต่ทับนิ่งแต่ลึงไม่พูดพูดอะไรไม่ออกเจอท้าอาจารย์เนี่สีกราบทูลเตียนพระองค์นึงทรงตรัสว่าไอ้นี่เราก็เห็นจะไม่พ้นเงื้อมือของข้าสิแล้วในคราวนี้ วันพรุ่งนี้เขาคงจะยกเข้ามาบุกโจมตีเราเป็นแม่นของเป็นแน่ไม่ต้องคงนะเขาตีแง,ง่แง่ถ้าเขาตีเราจะมีทางสู้เขาไหมอา,าดดอาจารย์ทั้งสี่ช่วยคิดด้วยอาจารย์ทั้งสี่ต้องเือแตกหลักหมดปัญญานี่เห็นไหมคนคุยโวนี่มันเป็นอย่างนี้ทุกคนนี้เขาไม่คุยไม่ได้อันนี้ก็มากล่าวถึงมโหสถ เขารับอาสาป้องกันพรนครตอนนี้ลูกหลานต้องคอยจําให้ดีนะลูกหลานที่รักว่าเขาใช้ปัญญากันยังไงคนน้อยทำไมจะสู้คนมากได้ยาวประเทศเราเวลานี้ถ้าศึกล้อมอยู่ทั่วรอบเขตมีท่านในประเทศก็มีมากถ้าเราใช้ปัญญาอย่างโหสดแต่ไม่ต้องทำเหมือนนะถ้าการรบเป็นคนในอย่าง ใช้ปัญญาเยาโมโหสดไม่ยื้อแย่งแข่งดีกันแล้วก็เราก็ชนะหลวงปู่รับรองว่าประเทศไทยจะต้องชนะข้าสิึกไทยไม่มีวันที่จะแพ้ข้าสิึกต็ขอให้ทุกคนมีความสามัคคีแล้็ใช้สติปัญญาให้ดีเป็นของไม่ยากในการชนะข้าสิึฟังเรื่องราวของมโหสถต่อไป ในเมื่อมโมโหสถเห็นกองทัพเขาระเจ้าจุลน,นียกกอลล้อมละครแบบนั้นแต่ทนท่านเองท่านไม่รู้สึกตกใจไหมตอนนี้เยี่ท่านไหนมาท่านไม่ยอมเพราะนั้นว่าเขาเป็นคนมีวิญญาณเนี่ยเขาพร้อมแล้วท่านนี้ก็เพราะว่ามโหสถได้วางการป้องกัน,ะนละครม้แล้วย่างไม่ประมาทนี่เขาไม่มานั่งแย่งเก้าอี้กันยู่นะ่ะ คนนั้นได้เป็นในนั่งคนนี้ได้เป็นนี่กูจะเป็นมั่งมืองกูมืองเมืองเป็นก่อนกูกูเป็นก่อนมือง,งเน,อนี่ยอยากจะเป็นนายกอยากจะเป็นรัฐรรมนตรีมันนั่งถึงกันเรื่องที่มูราชีมาแห้งเนะี่ยเร่างนี้ประเทศชาติไม่รอดคนประเทศนี้ดูหลานอย่าครบเอาแต่ความสุขส่วนตนไม่หวังดีกับชาติดูตัวอย่างมอสุดเขา เพราะสวางการป้องกันไว้อย่างแข็งแรงก่อนแล้วแต่ว่าคิดเป็นห่วงพระเจ้าวิศวราชเว่าพระองค์จะทรงตก,ตกระไทยไมายความกลัวพระราชาจะกลัวจะตกใจเรียรีบเข้าไปสู่พระราชนิเวศเขตพร,ร้จะถางท,ที่เขา้าไปในวังราบถวายบังคมแล้วก็เฝ้าอยู่นั่งนิ่งอยู่ก่อนเพื่อจะฟังกระแสรพระราชดำรสของพระราชา ฝ่ายพระเจ้าวิเทรารัฐบระมกษัตริย์พอทอดพระเนตรเห็นโมโหสดเก่าๆก็สมายใจรับสั่งกับโมโหสถว่าพ่อมโหสถโลกรักพระเจ้าจุลนีกษัตริย์แห่งปัญจาลนครยกกองทัพมามากมายเหลือเกินมันล้อมเมืองของเราในครั้งนี้เราควรจะแก้ไขยังไงจึงจะรอดพ้นจากการโจมตีของข้าศึก เพราะการลบครั้งนี้พ่อมองไม่เห็นเลยว่าเราจะชนะเขาได้พ่อไม่เห็นทางจริงๆท่านมโมโหสได้กราบทวลว่าข้าแต่มหาราชเจ้าขอพระองค์อย่าทรงพระวิตกไปเลยพระพุทธเจ้าค่ะเรื่องนี้เอาไว้เป็นธุระของข้าพระพุทธเจ้าก็แล้วกันข้าพระพุทธเจ้าขอรับอัสษาป้องกันร,ราชสมบัติของพระองค์ ถ้าเขาองค์จงประทับอยู่ในพระราธรร์นี้เหมือนหนึ่งไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็จงอย่าทรงนึกถึงการสรงครามเลยข้าพระพุทธเจ้าจะจะัดการจับพระเจ้าจุลนีแต่ผู้เดียวไม่นี่แหละลูกหลานที่รักมันต้องเป็นอย่างนี้ใครเขาเผาตึกเผารามเผาจวน เขาลงเรียนเผาสถานที่ราชการทำลายวัตถุราชการนั่งนิ่งเฉยๆปล่อยให้มันทำคนอย่างนี้เป็นคนทำลายชาติมันต้องอย่างวะเสถใหดีเพราะี่คนถนาดดู่อยต่อไปเมื่อพระเจ้าวิเทหราชเด้ทรงฟังโมสถพูดกราบทูลแบบนั้นก็ทรงเบาไทยหายกังวลก็ว่าทหตที่เกิดขึ้นนั้น เพงได้ีรงรับสัง่งว่ามโอสุดว่าพ่อมาหอสุดฉันไว้ใจนะเจะพ่อไว้ใจลูกในความสามารถของลูกในพ่อที่ว่าลูกทําได้ขอลูกจงทําหน้าที่ป้องกันราชอาณาจักรที่เราปกครองอยู่นี่ให้ผาสุกแอนาประชารัสดอนเถิดไว้ไว้ม้อําอนาจเลย ่มอบอำนาจความเป็นใหญ่รับหน้าที่เหมือนกับระบาทสมเด็จที่หัวมอบอำนาจให้แั่นายกรธามนตรีไปมื่อยคดรับรพระบรมราชเองการแล้วก็กราบถวายบังคมทุนลาออกามาแล้วจึงสั่งให้ตีกรองรตีกรองประกาศกระชาวมนครว,าว่าท่านพี่น้องชาวมิจลานครทั้งหลาย การที่พวกเราชาวมิจลานครพูกข้าวศิษร้อมโดยรอบคราวนี้ขอทุกท่านอย่าได้หวัดสะดุ้งเกรงกลัวข้าวศิษย์อย่างใดเลยจำให้ดีนะลูกหลานนะจำไหมขอให้พวกท่านทั้งหมดประดับร่างกายด้วยดอกไม้หอมแม่และขอหอม มาเล่นชมรมมหดกศกกันเถอะนั่นแน่นี่เยอะข้าวศึกนะนี่เล่นจิตวิทยากันแล้วความจริงกองทัพเขามากกองทัพเขาใหญ่ของเราเล็กแต่ว่าแทนนี่มโหสถจะสั่งกรารบบอกให้มารเ,เรื่อยๆแต่แต่ว่าเนื้อแท้จริงๆนะ่มโหสถจัดทหารป้องกันไว้แล้วแต่นี่เป็นเรื่องของชาวบ้าน เป็นการรักษากําลังใจนี่เขาทำอย่างนี้นะไม่ใช่ประเภทกระต่ายเตื่นตูมหรืเจอเดี๋ยวจะปฏิวัติทีหนอนจะปฏิวัติที่นี่กองทัพที่นั่งจะยกมามาไหน่งกองทัพที่นี่ยกมามานี่คนอย่างนี้เขาไม่เรียก่าคนเรียกว่าผีคือผีมันหลอกไอ้ผีหลอกไม่น่ากลัวไอ้คนหลอกน่ากลัวทําไม่หวาดหวัน่น เมื่อชาวพนครประชุมพร้อมกันแล้วมาโหวตยิ้งได้ยืนขึ้นกล่าวว่าพี่น้องทั้งหลายผู้เราจะมาคอนรำขับร้องประโคมดนตรีดีสีดีเป่าโหร้องเฮีฮาให้เป็นที่สนุกสนานคอยบริโภคก,กันให้อิ่มนนํำสำราญเถิดทำให้สบายสบายไม่ต้องตกใจกองทัพแม้แต่ใหญ่เราก็สามารถจะกลาบได้ มีกำลังใจคนมันยึ่ิดอยู่ที่วนาน้านะ่ะดูตัวอย่างของประเทศเราสมัยที่พระเจ้าตากสินมหาราชกูชายคราวนั้นพระองค์ตีฝ่ายข้าศึกมีกําลังพลถึงห้าร้อยคนแล้วก็ไปชุมนุมพลได้ประมาณห้าพันคนข้าศึกมีกําลังนับแสนแต่าสายกำลังใจของคนไทยทุกคนที่มีจอมทัพดี แล้วก็มีแม่ทัพที่เก่งกลา้าคือสมเด็จพระธิัททาทาจุรานุโลกแล้วสมเด็จพระราชวังบวร,รสุรชิวนาฏมีพระเจ้าตากสินเป็นหัวนหน้ามีสองท่านเป็นแม่ทัพเรียกว่าเป็นทาหารร่วมพระไทยใช้กำลังคนเพียงห้าพัน 5, 5, คนสามารถโู้ชาติได้ภายในไม่ถึงสี่ นี่ถ้าเราสามากีไม่แก่งแย่งไม่แก่งดีกันแล้วก็แค่นี้มันไม่ยากเวลานี้ที่ประเทศไทยก็เรามันยากอยู่เพราะคนมัแย่งกันแย่งตำแหน่งแย่งดีกันทําแบบยยนยยนยนยนใต้ที่แพโยนเหนือก็อแบบนี้แหละฉะนั้นขอลูกหลานทั้งหลายที่รักจงอย่าเอาแยี่ยงอย่างการจะแข่งแย่งแกลงดียงแย่งตำแหน่งยากใค้ตำแหน่ง มืองนินพากูคูนินพามืงองยางชาวโยวนใต้ไม่มีประโยชน์มันมีแต่โทษในที่สุดก็แตกกระสันสั้นเต็นตรน,นี้แล้วเล่ะประเทศทธา์ขาดเล่าเรื่องกันต่อไปว่าชามลมครต่างก็ทําตามมโหสถตัว,ตวการกาลังใจก็เกิดขึ้นว่ดแหมเราเชื่อมโหสถท่านเป็นคนมีปัญญาท่านผู้รดเราต้องเชื่อที่ว่า คำสั่งและคำแนะนำขออาอกว่าสถดทุกถทยอย์คำที่กล่าวไปเราจะปฏิบัติตามสั่งบุกเราจะบุกสั่งถอยเราจะถอยสั่งเล่นเราจะเล่นสั่งกินเราจะกินนี่มันต้องอย่างนี้ทำเหมือนคนคนเดียวกันพู้ที่อยู่นอกเมืองเมือเม่อได้ยินเสียงโหดร้องขับขานคนตือนก็าพากันเข้ามาในเมือง,งนี่นะเพราะข้าศึกเขา้อมอยู่ไม่ไม่ใช่ร้มอมติตกำแพงเมืองนะ เขาตั้งอยู่ห่างไกลไปเป็นกิโล <c oughs> เพราะโดยที่ไม่มีใครขัดขวางห้ามตามเข้ามาก็เข้ามามาประตูเมื่อคนมีคนเข้าออกกนอยู่ฝักฝ่ไม่ขัดแทนที่จะปิดประตูเมืองโตเข้าติดกับเขาไม่ถึงทศสัจจะไม่ต้องปิดประตูเมืองใครอยากจะเข้ามาึงเข้าใครอยากจะออกไปึงออกนี่ปัญญ,ญานะ่งั่นก็ได้จิตวิญญา สำหรับว่าเจ้าจินนีพรมทัตดได้ขับเสียงไปโคมดนตรีเอฮาเสือสวนสนุกสนาน,นในเมืองมิศิลามา,าน่ครดูค่ายก็ว่าเมืองนี้เขาไม่มีความรู้สึกเลยก็ทัพพระมาตังเดียะทำาไมมันยังสนุกกันเนี่ยรับสั่งให้ราชบุรุษไปสืบไปถามโดยเฉไอ้เมืองนี้มันเป็นเมืองอะไร มันเป็นเมืองคนบ้าหรือ,อยังไงแตแเรายกทัพมาตั้งเอยอะแยะมามันเกิดมาร้องลําท,ทําเพลงกันเลยบรรดาราชบุรรขพวะเจ้าจริญีก็ย่องเข้าบถถามความจมารกผู้ที่บอกสดกันและว่ายคือว่าก่อนที่บอกสดจะสั่งให้ร้องเขาเล่นก็สั่งคนของท่านสั่งไม่เรียบร้อยวพาวันเดียวแต่เจ้าคนนั้นมันย่ององมาทาม ถ้าถามแล้วก็บอกอย่างนี้นะต่อสูต่อสบอกการชนว่าเอ่อ่ที่ทมโมโหสวดประวัติาหากว่ามีใครมาถามมาให้บอกอย่างนั้นอย่างนั้นบอกอย่างการฉันบอกนะเมื่อราชบรุตไปทร้าความจากผู้บอกยิงเข้ามากราบทูลพระเจ้าจุลน,นีว่าข้าแต่พระพเจ้านะ่นค่อพอระพเจ้าเลยนะพระพุทธเจ้าได้ไปถามชาวเมืองได้ความว่า เขาไม่มหรสรกกันแล้วก็เลี้ยงดูกันภายในพระนครที่เขาทำดังนั้น็ัพราะว่าก็เพราะพระราชาของเขาคือพระเจ้าจวิทหราชได้ทรงตั้งบริภั์ไว้แต่สร้างอย่างทรง่ยาวว่าเมื่อจกสัตย์ใดในสกลจุมปทวียกมาล้อมมนครเมื่อน,นั้นชาวมลครจะเล่นมหรถศก เีก้กนแล้วก็เลี้ยงดูกันแบบสนุกสนานบัดนี้สมปนิธานแล้วคือการตั้งใจของออกต้องความปรารถนาพระราชาของเขาอ่านั่นแหลสมที่พระราชาของเขาตั้งใจไว้แล้วทางราชการที่ได้เป่าร้องให้ชาวนาครเล่นหมอลศพนี้ก็เลี้ยงดูกันเป็นการใหญ่ความปรากฏทางนี้แหละเราคุยธัจข้าค่ะพระเจศาาัรท์ พระเจ้าจุนนีพมิรทัดได้สนับกันนั้นก็ทรงไข่เกลียงเช่นกันมากรัะแบบสั่งแต่หาว่านี่หานนั่งหลายจงรีบผมเมืองโดยรอบเพราะว่าผมเมืองหมายความขู่ขูที่ก็ขุดไว้ชั้นนอกชั้นในก็ตามหลายกั้ผมเมืองโดยรอบทําลายโู่ทาเป็นถนนทาลายกําแพงทําลายประตูหอรบ แล้วก็พาเริงเข้าไปในเมืองตัดหัวชาวเมืองความทุกข์ขเวียนมาสกร้อยเล่ยมเขเวียนโอโ้โหใจรายดียวนะแล้วก็ตัดเศนพระเจ้าวิเทธราชมาให้ราย้วยมาให้เราโดยมันน่าดุจริงๆนะทำได้อันนี้ไม่มีหวังไป้ฟังต่อไปลูกหลานทะี่รักเขาใช่งไหง ทหารไม่ได้รับคําสัง่งจพระราชาต่แต่นั้นก็พากันบุาาก,กข้าไปหมายจะปีกัาแสงเมืองธรรมะที่มันธนรมะไม่เข้าธรรมโตเลยกล็ถูทหารเขาโมโหโสดเาสัตเบิดตมแล้วก็กรวดตายเลงโคลยก้อนหินตกลงมาถูทหารเขาว่าเจ้าวิเทระพระเจ้าจุลน,นีสมทัดจนไม่สามารถจะขึ้นไปได้นี่เขาบา้านเขาเล่นละคร เป็นฟอนดำแต่ทหารซ้อมรบยิงคิดจะทำลายกำแพงเะไขึ้นไม่ได้จะทำลายกำแพงแต่ก็ถูกทหารที่โยนเชิงเทินกุ้งหอกยิงด้วยรน,นู <c oughs> ต่างคนบาดเจ็บล้มตายเกือืนแล้วเข้าไม่ได้แล้วทีทหารกรุงปัญจาละไม่สามารถจะโจมตีกำแพงนะครได้ จิงเข้าไปพระพทธเจ้าจุลน,นีประกาศกลว่าพวกข้าระพุทธเจ้าไม่สามารถจะโจมตีกรุงม,มิมชลามหานครได้เจ้าค่ัพระเจ้าจุลน,นีจึงไปสายอภิวาทวัด่ออาจารย์พวกเราไม่อาจจะตีกรุงม,มิชลามันแล้วคิดว่ามันจะเป็นหมูแต่ความจริงมันก็เป็นหมูจริงแต่กลายเป็นหมูป่าไปไม่ใช่หมูบ้านเชื่อก,กี่อ คนนี่เราควรจะทำแบบไหนที่เท็ชนะได้เจว้ก็กลาวคุณว่าเราควรจะกัดไม่ให้ค้ใดคนหนึ่งนำน้ำเข้าไปในเมืองได้ไมเ,เมื่อชาเมืองอดน้ำก็จะทนไม่ไหวต้องเปิดประตูเมืองออกมาไปจัอการเป็นว่าเราทำงานอะไรทุกหลานดีครับ <c oughs> ตอนนี้เขาสั่งคน จุกไม่ไม่เข้าไม่ออกอ้น้ําในเมืองมันก็น้อยถ้าน้ํามันพังมาอะไรไม่มีนั่นจะกินก็ตายมันนั้นเหมือนกับที่ญี่ปุ่นโจมตีฮ่องกงเข้าไปที่แรกญี่ปุ่นใช้รทหารใช้เครื่องบินโจมตีถังที่ฮ่องกงเขาอยู่ข้ามทะเลน้ำมันขึ้นต้องอาศัยน้ําฝนแ้ากัดน้ำน้ำมัญี่ปุ่นโจมตีถังน้ําพัง ห้องกงฝรั่งปกครองต้องยอมจำนนนี่เมืองมิถิลามหานครมันต่าคก,กัดไม่คนกินน้ำมันน้ำหมดก็ต้องยอมจำนนแต่ว่าเมืองมิถิลามหานครจะแพ้แล้วไม่แพ้ลูกหลานที่รักเอาไว้ฟังกับวันหน้าเพราะวันนี้หมดเวลาเแล้วต้องขอลากรอ,อความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนามงคสมลสมบูรณ์เปนผลยงมีแต่ลูกหลานที่รักทุกคนสวัสดี